ไปเลยก็ได้หมี ล็อกประตูกระหลาให้พี่พอแค่นั้นแหละ ถ้าจะไปอ่ะ โอ้โห เราชอบเลย เข้ามาวะ มียาปะมียาเห็นปะ
พี่บ๊อบพวกบอลอยู่ตรงหน้าพี่ หน้าบ้านปั๊มเราเติมน้ำมันอยู่
พวกเรา
มันพี่ชุดซิกซิก
กับลุง
อาลุงเหรอ
เออ
โหนึกว่าชุดซิกซิกแม่งใจหายหมด
เด็กหมด ตายแล้วของ dg หมด โดนแน่เลย ของหมดแล้วอะต้องยอมแล้วป่ะ
มึงน้อยจังอ่ะ
เหรอครับส่งแล้วครับ
ไล่เคสอยู่ไล่เคสอยู่ข้างนอกพี่
เอาเหรอ
ฮะ ครับผม
ไอ้ที่กดผิดไอ้สัตว์
ส่งแล้วครับพี่
ดีครับดี
กดผิด
ตรงใจป่าวะเนี่ย
จงใจเคี้ยนะกดผิด
โอเคโอเคกดผิดเอ้ยมึงเขากดผิดนะ
โอเคพี่โอเค
โอเคโอเค ไปกะลาดนี่ได้ไหมครับไปกะลาดค่ายทหารอะ
ค่ายทหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมตามไปว่าไงพี่
ได้ได้ได้ครับ
ฮัลโหลครับ
ว่า
มีอะไรพี่
ไม่มีอะไร
เอ้า
กูมาดูบริการไงก็มึงจ่ายเงินกูแล้วเนี่ยกูเลยมาดูว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อ เอาพี่เอาหมดหมดเลยเหรอ
เออ
เอาเขาว่าเหรอ
ใช่
หรือพี่เก่งเกิน
เก่งไป
อืม ว่าไปว่าไป พี่เตี้ยคุยเหรอ
อืม
ตีด้วยเรื่อง
จำไม่ได้
อืม พี่แล้วน้องๆบอกพี่เลยใช่ป่ะคนในแก๊งพี่อะ
เออ
ไปนอนไหมพี่
ฮะ
ไปนอนไหม
ไม่หมายถึงอะไรงง
เรื่องอะเรื่องที่เกิดอะเขาบอกพี่เลยใช่ไหมว่าเกิดจากเรื่องอะไรแต่พี่ลืมใช่ไหม
หมายถึงโคเอียเหรอ
ได้
ไม่ได้ลืมจำได้ แต่นึกไม่ค่อยได้ไง
อืม
เรื่องบ้านมั้งเออบ้านมันบอกจะเอาบ้านให้ใช่ แล้วมันก็มา
เจ้าบ้านให้
ใช่แล้วมันก็มาปิ้นป้อนอีกทีหนึ่งแล้วมันก็บอกว่าไม่ให้ก็เลยตีกัน
อ๋อ <laughs> เจ้าบ้านไหมน่าจะอารมณ์ประพูดประชดแหละ
ใช่
มันโดนอันนี้มาเยอะเลยพี่ เอาคนบานอะตีเป็นเดือนเลยอะ
อ่า
อืม
แต่ถ้ามันไม่พอมันก็ไม่ควรสู้กับกูไง
ใช่อะไรก็ถูก
แล้วตอนนี้มึงนำหรือว่าซิกซิกนำ
เออจริงๆนำพี่6-4
เฮีย ทำไมมันสูสีดูดีขนาดนั้นน่ะหมดยุคแล้วเหรอ
เปล่าพี่ซิกซิกอุ้มผมไปเมื่อวาน30กว่าเคสเออแค่สามเออเออแค่สามเคส
เอาดี
ใช่ ขึ้นเข้าคุกกลางดาวเมื่อวานอะ
ๆเชี่ย
แล้ววันนี้มันอุ้มผมไปประมาณเกือบ15เคส20เคสแล้วแหละ เออเพิ่มอีกสามปะสาม20เคส
เชี่ย
พี่ไม่เห็นมันเข้าคุกเหรอเกมมันอย่างเดียวเลย
ไม่เห็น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 
ใช่
ตำรวจตึงจัดเลยเหรอ
ตำรวจตึงด้วยพี่ เมื่อวานตำรวจแค่12เองนะ12ตะเกม
30 กว่าเคสอะนะไอ้เหี้ย
ตอนนั้นตำรวจ12 12 13 เคส
แสดงว่าซิกไฟชนะพวกมึงใช่ไหม
ไม่ได้ fight พี่เขาเอาก่อนตั้งแต่แรกแล้วมันไม่มีเวลาเลย reset ตัวหรือ fight เลย
อ๋อ ก็อ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงเปิดมึงเริ่มก่อนนะเหรอ
อ่าใช่แบบมาพูดอะน้องผมมาบอกทำไมกูต้องมารอมึงเปิดด้วยล่ะทำไมกูต้องมารอมึงเปิดด้วยล่ะพูดอย่างเงี้ย
พูดว่า <laughs> อ๋อ
เออมันก็เลยใส่เลย
อ๋อมึง อ๋อมึงรวมกันอยู่นู้นเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
ไม่ผมรออยู่หน้าบ้าน LK ไว้ประมาณส่วนหนึ่งเว้ย แล้วผมเห็นแล้วมันขับรถมาพี่แล้วมาคุยหน้าบ้าน
อ่า
LK
แล้วโอเคมันเอาไงต่อเนี่ย
แต่ ถ้าที่ผมดูจากไกลๆนะถ้านึกคำพูดได้นะเออผมขอตีซิกซิกก่อนได้ไหมครับ LK ก็น่าจะพูดว่า เออ เอาเลยครับเชิญเลยครับตามสบายแต่ผมยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อคุณเอาก่อนเลยครับซิกซิกน่าจะอารมณ์ประมาณนี้แหละถ้าเดานะปุ๊บ
ไม่เว้ยกูมองว่า LK มันฉลาดรายการมันก็ต้องหาวิธีที่มึงทรัพยากรจะหมดไงแล้วมึงหมดไปละ
ใช่ก็ไม่หมด
มึงมีเงินแดงเท่าไหร่น่ะ
บอกไม่ได้พี่
สักนิดนึงสักนิดนึงครึ่งหนึ่งก็ได้อะครึ่งหนึ่ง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 อยากรู้
อ่าไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้ ผมโดนอะไร ฮะ
ครึ่งหนึ่ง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 
ครึ่งหนึ่งเหรอพี่
อืมอืมอืมครึ่งหนึ่ง
ประมาณเราถ้าครึ่งหนึ่งมันก็บอกตรงตัวเลยดิ
อ่ะมาสัก33 34%แล้วกัน
อ๋อ
44%เอ้ย44 37อ่ะ38 ก็ได้อ่ะ
อ่า ประมาณ 4 ล้าน4 ล้านกว่าๆประมาณนั้นี่
เช ยเอาดีๆ
ใช่
โอ้ยสัตว์ จะชาติไหนจะหมดเนี่ย
เพราะว่าผมทำอาทิตย์หนึ่ง
แต่อาวุธมึงหายไม่ใช่เหรอ
ได้วันละห้าอาทิตย์ละ เออน้องผมมันโง่พี่คือมันไม่มีบัตรแต่มันเสือกไปเล่นอ่ะมันไม่ยอมบอกผมอ่ะ มันก็เลยเอาแบบไม่มีบัตรเอาไปเลยแล้วก็โดนยึดถาวรอันหนึ่งกันปากหลาม
อ่า
มันเป็นของน้อยๆไงมันเลยไม่ได้ซีเรียส
อ๋อเออเออ
ใช่ ปากหลามมันอันตกละ2 ล้านเอง แต่ฝั่ง LK โดนยึดไปภูบุกห้าซีดเลยอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคดีแล้ว
เห็นประตูพังไงเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวมันโดนเลดบ้าน
ไม่ได้ล็อกอ่ะ มันอ่ะ
มันมีเพื่อนมันอยู่
ขึ้นเขาบ้าน
กูไปไอ้นี่ก่อน
แอมไปโผล่นู่นโคตรไวเลย
รถแหละนี่
มันมาตั้งแดงเก่าปืนมาให้แล้วยิงกู มันมาเติมน้ำมันหน้าบ้านแล้วผมชนรถแม่ง มาอยู่ในบ้าน
ไปตำรวจไปเต็มเลยตำรวจไปเต็มเลย ส่งเวลาไว้ส่งเวลาไว้
คือตำรวจเมื่อกี้เนี่ยที่ไม่มีอ่ะเพราะว่าลุงอ่ะตีหมดเลยเว้ยแล้วเขาเอา500,000ปล่อยกับตำรวจ
เออกลับเข้าบ้านมันกลับเข้าบ้านมันกลับเข้าบ้านมัน
กูก็เลย JK ตักกัดตลอดแล้วจะเอา
ตลอ30กว่าคนน่ะ
20
แท็กนะพี่มันเปลี่ยนเป็นแท็กมันเปลี่ยนเป็นแท็ก
เขาไม่กักหมอใช่ไหม
กักหมดกักหมด
แต่เขาตี
ถ้ารวมๆประมาณ25กว่า
แล้วอุโมงค์พี่อุโมงค์อุโมงค์
มี10กว่า
เขาหลุดไงเขาหลุด
มันซุนมันซุนบ้านมันบ้านมัน
อุโมงค์ใช่
เล่นค่อยๆหลุดอ่ะ
ไม่บ้านมันบ้านมัน
สเต็ป JK เหมือนเดิม
ไปละไอ้เหี้ย
โคตรเอา
ออกมาเลยก็ได้มีตำรวจมา
ไม่เดี๋ยวกูไปได้กูแหลมได้กูมีเวลาคุยอยู่
พี่เอาเยี่ยมโคดิมันยิงโง่ๆอ่ะ5 นัดยิงกูไม่โดนเลย แหลมละเดี๋ยวแม่งยิงโดนจริง
จะติดเล่นเลย มาช่วยเคสเพื่อนเดี๋ยวเป็นเคสเพิ่ม
มันซ่อมรถอยู่ พอเขาน่าจะแท็กอุ้ยเชี่ยเพื่อนมาเยอะกูไปละ เพื่อนมันมาเยอะนะ
อยู่ไหนเพื่อนมัน
เยอะน้อย มันเพื่อนมันอยู่แถวหน้าบ้านพี่
อ๋อขึ้น บน ขึ้นเมืองบน
ก็ผมไม่เห็นฮอ
เอ้ยฮออยู่บ้านมันด้วย
ไอ้เคสเพิ่ม
ไม่
6บุ๊ก
เคสใหม่
เพิ่มอ่ะมีคนโดนเพิ่ม
มานี่ครับมีกี่ชุดอะ
แค่5นะบ๊อบ
โอเคครับ
โตมีไหม
ไม่
กูไม่ต้องยิงอย่ายิงอย่ายิง ของเขาไม่มีแล้ว
บ้านมันใครอ่ะพวกเราเหรอ
ไม่มีครับ